สวัสดีค่ะ ยอดดอย ชาแนล นะคะทุกคน วันนี้ยอดดอยจะพาไปเที่ยวสวนนะคะ แล้วเดี๋ยวยังไงมาติดตามชมนะคะ ไปเที่ยวพร้อมๆกับยอดดอยนะคะ วันนี้วันหยุดวันอาทิตย์ด้วยค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวนกจะดูว่ามันสั่นไหม นกไม่ได้เอาแมสมา ค่ะ ตอนนี้ยอดดอยก็มาถึงที่สวนแล้วนะคะ ตอนนี้ก็จะพามาเดินเล่นนะคะ ก็จะมีผลไม้หลากหลายเลยนะคะ ที่สวนญาติ ตอนนี้ยอดดอยอยู่ที่สวนของญาติค่ะ เราจะพาเดินชมนะคะ มาเดินเที่ยวกับยอดดอยค่ะ ค่อนข้างที่จะรกนิดนึงนะคะทุกคน ในสวนก็มีทุกอย่างเลยนะคะ ต้นมะกรูด ส้มโอนะคะ ชะอม ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นกล้วยค่ะ มันสำปะหลังก็มี จะมีขนุน มะม่วง รกมากเลย ไม่ค่อยมีคนดูแลนะคะ ก็เลยรกนิดนึงค่ะ นี่ก็จะเป็นขนุนนะคะ กำลังสุกเลยค่ะ แต่ไม่มีใครกินนะคะ ร่วงเต็มเลย เล็บคุดนะคะ มะพร้าว ฮอบบิท ฮอบบิทก็มา มุมนี้ก็จะเป็นน้อยหน่า น้อยหน่ามีหลายต้นเลยค่ะ 5-6 ต้นได้ โอ้ย มะยงชิดหายไปแล้ว กล้วย มะกอกนะคะ รกหน่อยญาติก็บอกว่าระวังงูนะ ช่วงนี้มันหน้าฝนด้วย อันนี้ลำไยค่ะลิ้นจี่ น่าจะลิ้นจี่ค่ะ ออกผลแล้วด้วย ต้นไม่สูงค่ะ แต่ออกลูกแล้ว นี่ก็จะเป็น ส้มโอนะคะ ส้มโอ กระถิน ต้นใหญ่ ตอนยอดดอยมาตอนโน้นนี่สูงเท่ากันนะทุกคน แต่ตอนนี้สูงกว่ายอดดอยอีกแล้วค่ะ สูงมาก อันนี้ก็จะเป็น อันนี้ต้นเงาะค่ะ กล้วยนะคะ แล้วก็มีหน่อไม้หวาน นั่นเป็นหน่อไม้หวาน ก็จะมีทั้งหมดอยู่7ต้นนะคะ ไหนดูซิมีหน่อบ้างไหมเนี่ย อ๋อ แบบนี้ใช่ไหมคะ นี่ค่ะหน่อ <laughs> หน่ออะไรเนี่ย <laughs> หน่อไม้หวาน มาค่ะ ใครอยากมาเที่ยวกับยอดดอยนะคะ มาเที่ยวสวน เดี๋ยวเดินไปชมด้านโน้นต่อนะคะ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็น ไม้สักนะคะทุกคน แต่ด้านนี้ก็จะเป็นที่ชาวบ้านค่ะ ด้านนี้จะเป็นที่ของญาติยอดดอยนะคะ ร่มรื่นดีนะคะ เหมาะสำหรับสร้างกระต๊อบมุงคา อันนี้ก็ต้นเงาะค่ะ คุณลุงเขาบอกว่าไม่ค่อยได้ดูแลนะคะ ก็เลยไม่ได้บำรุงอะไร เพราะว่าท่านก็ไม่มีเวลา ทำงานหลายอย่างค่ะ อันนี้ก็น่าจะละมุดนะคะต้นเนี้ย เห็นไหมคะ ละมุด อันนี้กล้วยหอมนะคะ อันนี้ ประมาณ 7-8 เดือนแล้วนะคะ เพิ่งได้เท่านี้เอง ไม่ค่อยได้ดูแล อันนี้ผักเสี้ยว น่าจะผักเสี้ยวนะคะ แล้วก็มีต้นชะอม ชะอมนี่เยอะมากเลยค่ะ ยอดดอยก็กินไม่ค่อยเป็นนะคะ มันฉุน แล้วหนามก็เยอะด้วย เนี่ยค่ะ เยอะมากเลยค่ะ มาค่ะเพื่อนๆทุกคนมาเก็บผักกันนะคะ นี่ก็จะเป็นต้นไผ่นะคะ ต้นไผ่นี่ร่มรื่นมาก ไผ่3ต้นนี้ยอดดอยมาช่วยปลูกนะคะเนี่ย ประมาณ 7-8 เดือนค่ะ ได้เท่านี้ค่ะ ต้นใหญ่มาก ยอดดอยก็รู้สึกดีใจจัง ได้เห็นผลงานของตัวเอง ยุงเยอะด้วยค่ะ หน้านี้ก็ยุงลายเยอะหน่อยนะคะทุกคน ฮับบิด มานี่มา เร็ว มา ถ้ามองไปด้านนี้ก็จะเห็น ต้นไม้ปกคลุมหมดเลยนะคะ แต่ถ้าตัดหญ้าแล้วก็จะน่าอยู่มากค่ะ ดินดีมากนะคะทุกคน ปลูกอะไรก็ได้ค่ะ แต่พอดียอดดอยก็ทำสวนไม่ค่อยเก่งนะคะ ก็วันนี้ดีใจที่ญาติพามาเที่ยวสวนของญาตินะคะ ยอดดอยก็เลยได้มาเปิดหูเปิดตาอีกมุมหนึ่งของลำปางนะคะ อันนี้จะเป็นพุทรา จะว่าตายก็ยังไม่ตายนะคะ ก็ยัง แตกยอดอยู่นะทุกคน <laughs> มีทุกอย่างเลยค่ะ นี่นะคะ มองไปรอบๆ ที่เห็นต้นใหญ่ๆนี่ก็จะเป็นลำไยนะคะ ลำไยออกลูกเต็มเลย มะกรูดก็ออกลูกนะคะ ก็นี่จะเป็นกระต๊อบ กระต๊อบน้อยร้อยล้านนะคะ <laughs> สวนด้านนู้นก็จะเห็น ดอกหางนกยูงนะคะทุกคน ใช่เปล่าไม่รู้เนาะ สวยมากค่ะ ที่สวนนี้นอกจากสวนแล้วก็ยังมีนี่นะคะทุกคน มีนวมไว้ให้เล่นด้วยค่ะ ใต้ต้นลำไยนี้แบบ ร่มรื่นมากค่ะ ข้างๆก็จะมีวัวนะคะ เลี้ยงวัวกันเต็มเลย ยอดดอยก็กลัวงูนั่นแหละค่ะ มันรก ที่นี่ก็เงียบสงบดีนะคะ น่าอยู่ทีเดียวค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นกระท่อมนะคะ กระท่อมไม้ฟากไม้ไผ่ ตรงนี้ยอดดอยจะพามาชมตรงนี้ เป็นเล้าหมูของชาวบ้านแถวนี้นะคะ ก็คือรั้วติดกัน แมลงตัวเล็กๆเยอะมากเลยค่ะ เข้าหูเข้าตาแบบยอดดอยคันไปหมดเลย ยุงด้วย อันนี้อีกนะคะ อันนี้ต้นไชยานะคะ เป็นต้นที่ยอดดอยเคยปลูกไว้ก่อนหน้าค่ะทุกคน ตอนนี้ เยอะมากแล้วก็ต้นสูงด้วยค่ะ นี่นะคะ มีหลายต้นเลยค่ะ คุมแบบร่มรื่นไปหมดละ ตอนที่ปลูกนะคะ ขอมาแค่ 4-5 ก้านเองนะคะ แล้วยอดดอยก็มาตัดแบ่งอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ เอาชำกับดินนะคะ ยอดดอยก็ปลูกหน้าฝนเนี่ยค่ะ อันนี้ประมาณ 8 เดือนนะคะ ยอดดอยปลูกไว้แล้ว ยอดดอยก็ได้มีโอกาสมาดูอีกครั้งหนึ่ง ก็จะโตขนาดนี้เลยค่ะ เยอะมาก ค่ะ ยอดดอยก็จากบนดอยนะคะ มาสู่ในเมือง เมืองดอยก็ ในเมืองก็มาสู่ ในสวนอีกค่ะ <laughs> อยู่ที่ไหนก็แบบไม่แคล้วสวนนะคะ ยอดดอยชอบต้นไม้ชอบป่าชอบ อะไรที่มันเงียบสงบค่ะ ยอดดอยไม่ชอบความวุ่นวายนะคะ กระท่อมนี้ก็ปลูกได้ ประมาณปีกว่านะทุกคน ตอนนี้ก็ เริ่มหมดสภาพแล้วค่ะ ถ้าปรับปรุงอีกหน่อยก็น่าจะสวยนะคะ น่าจะน่าอยู่ เมื่อก่อนยอดดอยก็มาผูกเปลนะคะ ผูกเปลนอนเล่นอยู่เลยค่ะ ค่ะเพื่อนๆคะวันนี้ยอดดอยก็พามาเที่ยวชมสวนนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝาก กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับยอดดอยด้วยนะคะช่วยเป็นกำลังใจและกด Subscribe ให้กับยอดดอยกันเยอะๆนะคะ เพื่อยอดดอยจะได้ทำคลิปใหม่ๆออกมานะคะ แล้วก็ขอบคุณมากนะคะที่เข้ามาติดตามชมและเป็นกำลังใจให้กับยอดดอยนะคะ วันนี้ยอดดอยก็ขอขอบคุณและก็ขอลาไปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ